คาถาที่ทำให้ร่ำรวย มีอานุภาพ มากมายเป็นคาถาของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ บุคคลใดได้สวดเป็นประจำ จะมีอานุภาพทำให้บุคคลนั้น มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า มีหน้าที่การงานที่เจริญ มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูง เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยร่ำรวยไม่จน โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน ก้ำกายอันตรายทั้งหลายทั้งมวลไม่มี จะทำให้บุคคลนั้นเป็นคนที่ประเสริฐ โดยว่าดังนี้ สวดสั้นๆแค่ห้าคำเท่านั้น นะโมพุทธายะ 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 สวดนะโมพุทธายะ สวดเป็นประจำทุกวัน หรือว่าจะสวดถึงร้อยแปดเป็นประจำทุกวันจะทำให้มีอานุภาพ มีพุทธานุภาพ เพราะเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ ค้าขายร่ำรวย เป็นคาถามหานิยม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมสวดนะครับ